มาดูคันนี้นะครับล้อฝืดมากเลยนะครับเนี่ย หมุนแทบไม่ไปเลย ตอนนี้เราได้ทำการคลายเบรกแล้วนะครับ มันก็ยังหมุนไม่ไป แต่ว่าตอนที่ลูกค้าเอามาเนี่ย ตอนที่ลูกค้าขี่มาเนี่ย ผมลองจับแตะที่เบรกแล้วมันก็เบรกไม่ร้อนนะครับ คันนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่เบรกติดนะครับ อาจจะเป็นที่ระบบสายพาน เดี๋ยวเราจะแกะนะครับฝาครอบสายพานออกมาเช็คลูกปืนนะครับ ว่าแตกหรือเปล่า อันนี้เราแกะฝาครอบออกมาแล้วก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ นี่ที่ทำให้มันฝืดก็คือตัว ชามคลัตช์ตัวเนี้ยชามคลัตช์ตัวเนี้ยนะครับ มันไปเบียดกับน็อตนะครับน็อตที่ล็อกกับคลัตช์ก้อนนะครับ เนี่ยมันเบียดกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ มันฝืดนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะเอา ชามคลัตช์ตรงนี้ออกมา ดูซิว่าเราจะแก้ไข ยังไงนะครับ สรุปคันนี้นะครับ เป็นที่น็อตตัวนี้มันหลุดนะครับน็อตยึด คลัตช์ก้อนตัวนี้มันหลุดออกมานะครับ มันก็เลยมาเบียดกับตัวนี้ นี่มาเบียดกับตัวนี้ เบียดกับชามคลัตช์นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าน็อตตัวนี้มัน ถ้าเกิดว่าน็อตตัวนี้ถ้าเกิดว่าเกลียวตัวนี้มันล้ม ถ้าเกลียวตัวนี้มันล้มนะครับ เราสามารถจะ เชื่อมติดเลยก็ได้นะครับ เราขันน็อตให้สุดแล้วเราก็เชื่อมติดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เวลาเสียเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่ยกชุดอยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าเราไม่เปลี่ยนยกชุดเราก็สามารถเชื่อมตรงนี้นะครับ เชื่อมตรงนี้แล้วก็ใช้งานต่อได้อยู่เหมือนกัน นะครับ กรณีที่เกลียวมันล้มนะครับ แต่ถ้าเกลียวตรงนี้มันไม่เสียเราก็เปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ ตอนนี้ผมมีน็อต มือสองสภาพดีนะครับ เกลียวยังดีอยู่ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ